สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊กมยุราฟาดคลิปไล่หมอพรทิพย์แย่มากเก็บอารมณ์บ้างจะเจริญขึ้นจากกรณีคลิปที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์เผยให้เห็นชายคนไทยเจ้าของร้านอาหารกำลังขับไล่หมอพรทิพย์ออกจากร้านของตนเองล่าสุดตั๊กมยุราพิธีกรและนักแสดงชื่อดังได้คอมเมนต์ไม่เห็นด้วยถึงการกระทำในคลิปของชายเจ้าของร้านชี้ควรระงับอารมณ์บ้างไม่ใช่พวกใครแต่รักความถูกต้องด้านตั๊กมยุราได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อคลิปดังกล่าวเอาไว้ว่าไม่ดีเลยเป็นการกระทำที่แย่มากลูกค้าทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดหมอมาเป็นลูกค้าคุณคุณไล่ลูกค้าแบบนี้เหรอหัดรู้จักแยกแยะและเก็บอารมณ์บ้างคุณจะเจริญขึ้นขอโทษไม่ใช่พวกใครทั้งนั้นแต่รักความถูกต้องเป็นกำลังใจให้คุณหมอค่ะแผ่เมตตานะคะและยังได้ตอบกลับความคิดเห็นของผู้ใช้รายหนึ่งที่คอมเมนต์ว่าการที่เราจะไม่ให้บริการใครน่าจะเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าพลาดตรงที่เขาขึ้นเท่านั้นเองโดยตั๊กมยุราตอบว่าไม่นะคะพี่มองว่าเราทำงานบริการเราควรบริการทุกคนที่มาอุดหนุนเราพี่ยืนยันว่าไม่ใช่พวกใครพอดีพี่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เลยดูว่ามันไม่ถูกต้องค่ะแล้วด่าน่ากลัวมากขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ